สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับ เป็นข่าวของทางบอสบิ๊ก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังนะครับ เรียกได้ว่ายังเป็นประเด็นนะครับ ดราม่าต่อเนื่องนะครับพี่น้อง เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ บอสบิ๊ก ไม่ได้โง่ จะมาหลอกด่าง่ายๆ ล่าสุดบอสบิ๊กฟาดกลับแบบนี้ ป๊าด แม่นฟาดกลับอีหยังน้อบัดทีนี้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะสืบเนื่องมาจากประเด็นดราม่าเนาะครับพี่น้อง ที่ทางผู้จัดการคุณพอพอนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ที่เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์นะครับ เรื่อง move on นั่นแหละครับพี่น้อง ซึ่งเฮ็ดให้มีดราม่าเดือดนะครับ ทั้งบอสโนด น้องโกกินะครับ ผมก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ ล่าสุดนะครับ บอสบิ๊กออกมาฟาดเองนะครับ ออกมาพูดเองเลยนะครับ บอสบิ๊กโพสต์ไว้แบบนี้ครับ ผ่านเฟซนะครับ ของคุณทิติวุฒิ วารุณเนาะครับ เพิ่นโพสต์ว่า เจ้าของเริ่มก่อน พอกูจะเอาจริง เล่นบทถูกกระทำ โดนใส่ร้าย ตลก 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 ว่าซั่นครับพี่น้อง คือความหมายบอสบิ๊กบอกว่า พอบอสบิ๊กสิเอาคืน พอเพิ่นสิเอาจริงแน่นะครับ ก็ออกมาบอกว่าบ่ได้ว่าผู้ใด บ่ได้เกลียด บ่ได้ว่าผู้ใดนะครับ รับบทนะครับ ถูกกระทำอีกแล้วนะครับ บทเดิมๆ ประมาณนี้พี่น้องนะครับ บอสบิ๊กลาวเลยบอกว่าตลกคักประมาณนี้พี่น้อง แล้วบอสบิ๊กเพิ่นก็ได้มาคอมเมนต์นะครับ ในโพสต์เพิ่นบอกว่า กูจะรั่ว ว่าซั่นครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มี FC นะครับ ท่านต่อมาก็เลยมาคอมเมนต์นะครับ ในคอมเมนต์ของบอสบิ๊กนะครับ FC บอกว่า จัดให้มันหน่อยสักยกเป็นบทเรียน จะได้สำเหนียกตัวเองมั่งนะครับพี่น้องนะครับ แล้ว FC ท่านต่อมาท่านนี้ก็บอกว่า ข่อยกะสิรั่วนำนะครับ พลิกลิ้นไวโพดนะครับ คนหยังมึนมึนนะครับ FC บิ๊กนะครับ ก็บอกว่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับ กับพลิกลิ้นไวเกินนะครับ ออกมาว่า แล้วก็บอกว่าบ่ได้โพสต์ บ่ได้ว่าผู้ใดนะครับผม เป็นการโพสต์คำคมนะครับ บ่ได้หมายถึงผู้ใดประมาณนี้พี่น้อง แล้วก็รับบทโดนกระทำอีกแล้ว พลิกลิ้นไวโพดประมาณนี้นะครับพี่น้อง แล้วท่านสุดท้ายนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่า อ่อนแอขึ้นมาทันที 5555 นะครับ FC ท่านต่อมาก็เลยมาบอกว่า บทผู้ถูกกระทำเริ่มนะครับพี่น้อง สรุปแล้วนะครับผมรับบทผู้ถูกกระทำอีกแล้วนะครับ บอสบิ๊กเพิ่นเลยออกมาโพสต์ประมาณนี้พี่น้อง ผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ บอสบิ๊กฟาดกลับเบาๆนะครับ พอจะเอาจริงนะครับ รับบทเป็นผู้ถูกกระทำอีกแล้ว ตลกมากประมาณนี้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ